อยากลอง complain นี้กับกิฟนี้ดูว่ามันจะนิ่งขนาดไหนมันโกงไปเปล่าวะแค่กิฟมันโกงเลยนะเว้ยจริงๆแล้วอะกิฟก็พอแล้วไง แต่อยากรู้ครับ เอ้ามันไม่ดึงเพื่อนเหรอวะ เฮียโคตรโกง เทียบเท่ากว่าไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันนิ่งกว่าในในความคิดเห็นส่วนตัวนะ รู้สึกว่านิ่งกว่าเยอะอะเออคลิปเนี้ย ผมเลยเรียกว่าคลิปโกง เหมือนแบบ ยืนยิงได้นั่ง สบายอะไรอย่างเงี้ยครับผม รถมันเป็นอะไรมันขึ้นไม่ได้มันเนี่ยดูดิ โปรครับโปรครับ อย่างนี้พอจะเป็นโปรได้ไหมครับยิงทะลุสโมกแล้วครับ มันมันเป็นจุดที่หลายๆคนผมมองว่ามันยิงกันได้นะไอ้ยิงทะลุสโมกอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่ง่ายอะ สำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องเวอร์วังเลยนะเอาจริง เห็นปะไม่ว่าจะช็อตตรงที่เรายิงตรงนู้นกับตรงเนี้ย คือตำแหน่งที่เขาหลบอะเราเรารู้อยู่แล้วไง นึกออกไหมครับ ตำแหน่งที่เขาหลบกับตำแหน่งที่เราจะยิงเรารู้อยู่แล้วครับมันก็เลยยิงง่ายนะ ไอ้ช็อตพวกนี้ผมมองว่า pro player หลายๆคนแม่งทำกันได้สบาย <laughs> ใช่ปะล่ะมันเป็นจุดที่แบบอ่ะไอ้เหี้ยเราโดนยิงข้างหน้าเราจะหลบทางไหนอ่ะเราก็ต้องหลบหลังต้นไม้ถูกป่ะครับ ก็เหี้ยแล้วไอ้สัส ใช่ปะ เอามาทำอะไร ให้มันขึ้นไปก่อน ขอสำรวจก่อน เราชอบตรงโรงพยาบาลที่มันเดินขวาแล้วยิงโดนนะ <laughs> จำได้ดิตาตึงเลย <laughs> มันสมมติเอ้ยมันแต่มันว้าวนะแบบยิงเวลายิงทะลุสโมกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันว้าวไงแต่แต่ถ้าเรามองอีกอีกมุมหนึ่งอะ คือผมอะสมมุติว่าเนี่ยผมยิงยิงตรงนี้ดาวใช่ป่ะ ผมยิงจากตรงเนี้ย สิ่งที่เป็นไปได้ยังไงเขาก็ต้องหลบหลังต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหมเราก็แค่ฉีกแล้วก็ยิงทะลุสโมกเข้าไปแค่นี้ครับ มันก็เลยแบบดูว้าวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่ถ้าไปลงแบบ TikTok นี่แบบอุ้ยว้าวว้าววู้ฮู้ว้าววู้ฮู้ มันมันมันง่ายมากเลยครับในความเป็นจริงแล้วมันง่ายมากเลยนะ เราแค่จินตนาการเอาไว้ก็พอครับ หลังผมแม่งเคลียร์อย่างวะ scope bug อะโคตรน่าเบื่อเลยวะ โอ้ไอ้ควายกูก็นึกว่ามึงจะคานต่อกูถามจริง โคตรเหลี่ยม เหลี่ยมจัด เหลี่ยมจัดประหยัดจริง แต่ละคน เหลี่ยมเกิน เหยียบแม่งเลย ขอบวงไปตรงนี้ เหี้ย งานเข้ากูแล้วสินะ ยี่สิบวิ โอ้ยเวนเอ้ยสโคป ไป ลง stream กัน สี่โมงเนี่ยแม่งแต่ภาพมันปรับได้นิดเดียวอ่ะไม่เป็นไร สิบเจ็ดคิวเองว่ะ